สวัสดีครับมาอยู่กับเก่งรถไถซิ่งนะครับเอ้ยไม่ใช่ เอ้ย เอาใหม่สวัสดีครับมาอยู่กับเก่งตัวนาโมนะครับ วันนี้ผมได้ทำการทดลองใหม่นะครับไม่ใหม่หรอกผมไปเห็นเขามาก็ไถดีนะครับก็เลยลองทำดู ติชมกันได้ไหมครับไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่พูดอะไรวะ คุณผู้ชมว่ามันผ่านไหมครับอย่างนี้นะ อันนี้ผมใช้ผมไม่ได้ซื้อนะครับอันนี้ อันเก่ามันทะลุหมดเลยนะครับนี่ อันนี้ผมเอาไอ้ผานนะครับเนี่ยผานจานเก่าแล้วนะครับมาตัด มาเทียบแล้วก็ตัดนะครับตัดให้มันได้อย่างนี้แล้วผมก็เอามาเปะใหม่นะ นี่ก็จะเป็นรอยเชื่อมนะครับนี่ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กรางน้ำหน้าสามนะครับผมก็เอามาตัดแล้วก็เอาแต่ตรงนี้มันมาเปะนะครับนี่ ครับเห็นรอยเชื่อมไหม เดี๋ยวผมพาไปให้ดูที่ไถนะครับนี่มันไถมันเป๋นิดหนึ่งนะครับนี่อันนี้ ผมจะตั้งใหม่นะตรงนี้มันรู้สึกเหมือน มันดึงข้างหนึ่ง มันก็ ไม่เชิงว่าดึงนะครับมันดึงไป ซ้ายทีขวาทีผมก็ไม่รู้มันเป็นที่อะไรนะ เดี๋ยวก็ซ้ายเดี๋ยวก็ขวาเดี๋ยวพาไปดูรอยไถนะครับ มันก็ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับ ครับขี้ไถก็จะเป็นประมาณนี้เลยนี่ คุณผู้ชมว่ามันได้ไหมครับ ผมก็ไม่เป็นเหมือนกันนะอันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับนี่ ไอ้พันไอ้เก่าๆมามันไถไม่ได้เลยครับ อันนี้เป็นร่องผานแรกดิ ตรงกลางนี้นะครับนี่ ร่องผานแรกตอนยังไม่ได้ทำนะครับ เนี่ยตรงกลางมันจะไถไม่ค่อยเข้าเลย พอทำเสร็จนะครับมันจะประมาณนี้นะ มันดึงซ้ายทีขวาทีนะครับนี่เห็นไหมเบี้ยวๆหน่อย ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับคุณผู้ชมท่านใดรู้ก็ คอมเมนต์บอกกันหน่อยก็ได้นะครับ ว่ามันเป็นที่อะไรนะแบบนี้ผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ แต่ผมลองไถดูฟางไม่ติดนะครับ ตัดฟางไอ้แถวนี้ได้ฟางก็ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่เพราะว่าเขาอัดแล้วนะ นี่ครับนี่แถวนี้แหละ ติชมกันได้ครับครั้งแรกเลย ลองทำครั้งแรกครับนี่ตรงนี้ก็จะเว่วอหน่อยนะครับนี่ โอเคนะครับคลิปผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ